กั้นความรู้สึกไม่ได้จริงๆครับ เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยมันน่ารักมากๆเลยครับ คุณหมอทั้งหลายแหละที่เขาเก็บความรู้สึกไว้ไม่ได้จริงๆ มันคือความดีใจมากๆอะ สบายดี สวัสดีครับ วันนี้เราได้เห็นคลิปนะครับที่ส่งต่อกันมาในโลกออนไลน์ที่อยู่ที่สปป.ลาวนะครับ เห็นถึงความน่ารัก เห็นถึงความดีใจ เห็นถึงการปลดปล่อยอารมณ์นะของคุณหมอนะฮะ พอได้รับรู้ว่าณวันนี้แล้วเนี่ยจะไม่มีผู้ติดเชื้อที่อยู่ในสถานที่กักกันอยู่ในโรงหมอเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาได้ออกมา แสดงความรู้สึกครับว่าเขารู้สึกดีใจนะฮะ ผมว่าคลิปนี้มันออกมาแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบมันน่ารักอะเราเลยอยากจะแชร์ต่อนะฮะ แล้วก็เป็นคลิปอีกอันหนึ่งเป็นของที่ไทยนะครับ ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็เป็นหมอเด็กนะฮะอยู่ที่เมืองไทย ที่ไทยเองเนี่ยก็จะมีผู้ติดเชื้อค่อนข้างสูงนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาเครียดนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ ออกมาเต้นหรือออกมาให้กำลังใจกับตัวเอง แล้วออกมาให้กำลังใจกับคนข้างนอกด้วยเนี่ยที่ให้ต่อสู้ไปด้วยกันนะเราเห็นคลิปนี้แล้วเรามีความสุขเลยฮะ แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดนะครับ เราก็คงจะมาดูกันก่อนว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อของสปป.ลาวเนี่ยอยู่แค่3คนเองอะเมื่อวานก็3คน วันนี้ก็3คน มันมีแนวโน้มที่ดีมากๆเลย อันนี้ขอชื่นชมและขอชมเชยที่สปป.ลาวนะครับที่เอากลับมาได้อย่างเร็วมากๆ และหวังเป็นอย่างยิ่งครับ อย่าให้มันขึ้นมาอีกนะฮะ ยังไงซะก็อย่าให้เกิน10แล้วเราอยากจะเห็นว่าพรุ่งนี้ มันน่าจะเป็น0คนนะ แล้วก็ของเมืองไทยนะฮะของเมืองไทยเมื่อวานนี้อยู่ที่ 4,000 กว่านะครับ วันนี้ก็ 4,000 กว่าครับ แต่เรามาดูเหตุการณ์ของเมืองไทยแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันยังก็อยู่ในควบคุมในพื้นที่แอเรียอยู่นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ในสถานที่กักกันค่อนข้างสูงเลย แล้วเราไปเจอสถานที่ใหม่ก็คืออยู่ในแคมป์แรงงานครับ ในแคมป์แรงงานก็คือจะเป็นแรงงานต่างชาตินะครับ มาทำเกี่ยวกับเรื่องรถไฟฟ้านะครับ ก็คือว่าจะต้องทำตอม่อทำโครงสร้างเนี่ยนะฮะ ตรงนั้นเป็นแคมป์แรงงานที่มีติดระบาดกันอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาปิดเลยนะครับ ไม่มีผู้ที่มาทำงานเลย แล้วตรงนั้นเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านผมด้วยนะฮะ แล้วก็ไปเจอคนที่ติดเยอะๆระบาดเยอะๆเป็นคลัสเตอร์ใหม่ๆเนี่ยอยู่ในโรงงานด้วยครับ จะเป็นโรงงานทำรองเท้าบูทก็ดี หรือว่าที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นโรงงานทำถุงมืออะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าคนที่ติดขึ้นมาเยอะๆเนี่ยจะเป็นชุมชนในเป็นที่พักอาศัยที่อยู่กันแบบว่าแออัดหรือหนาแน่นนะฮะ ทั่วๆไปที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็จะติดกันอยู่พอสมควร แต่ที่เยอะๆเนี่ยก็จะอยู่ในพวกโรงงานในแคมป์แรงงานในสถานที่กักกันนะฮะ อยู่ในแอเรียหรือขอบเขตนั้นๆนะฮะ เมื่อ2วันก่อนเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการช่วยเหลือนะครับจากประเทศไทยนะครับมาให้ที่สปป.ลาวด้วยแหละ นั่นคือจากจังหวัดเชียงรายนะครับได้ส่งมอบห้องทดลองสำเร็จรูปนะครับสำหรับการตรวจเชื้อพยาธิโควิด -19 นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ร่วมกับเครื่องมือเครื่องปรับอากาศไฟฟ้าและระบบกรองอากาศนะครับและอีกประมาณ1อาทิตย์เนี่ยก็จะส่งมอบกันอีกนะครับเป็นอุปกรณ์การแพทย์นะครับให้กับแขวงบ่อแก้วนะครับรวมกับเครื่องกดหาพยาธิโควิด -19 เนี่ยอีกจำนวน10รายการนะครับทั้งหมดเนี่ยมีมูลค่าถึง 1,234 ล้านกีบเนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่ผมลืมคำนวณอีกแล้วอะช่วยคำนวณอีกทีนะฮะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าความสัมพันธ์ของจังหวัดเชียงรายนะครับ กับแขวงบ่อแก้วเนี่ยมีความสัมพันธ์กันแนบแน่นมากๆเลยนะฮะนี่คือภาคส่วนที่เป็นภาคส่วนของแขวงกับจังหวัดนะครับที่เขาทำการกันแล้วเราก็จะเห็นว่ามีอีกหลายภาคส่วนครับที่ทำการช่วยเหลือกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านหนองคายติดกับเวียงจันทร์ก็ดีนะครับหรือว่าทางด่านช่องเม็กนะฮะกับอำเภอสิรินธรอุบลราชธานีนะฮะหรือว่าทางด้านนครพนมกับคำม่วนนะฮะหรือแถวแถวมุกดาหารกับสวรรณเขตเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือท่าลี่จังหวัดเลยติดกับเมืองแก่นท้าวเนาะที่ไซยบุรีอะฮะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของจังหวัดแล้วก็แขวงที่ติดกันแล้วเขามีความสัมพันธ์กันไปมาหาสู่กันณตอนนี้เนี่ยเวลาด่านมันปิดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไหนฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยมีผู้ติดเชื้อหรือว่าต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเราก็จะดูแลแล้วก็แบ่งปันกันนะฮะอันนี้ผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่เป็นความสัมพันธ์ที่เรามีกันมาตั้งแต่นานแล้วนะฮะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มาเห็นทีมแพทย์ทีมพยาบาลของแขวงบริคำไซนะครับซึ่ง ได้ทำการปิ้นปัวผู้ที่ติดเชื้อพยาธิโควิด -19 เนี่ยทั้งหมด3คนในแขวงนั้นน่ะได้หายดีแล้วนะฮะเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมนี้เองเมื่อ2วันก่อนนี้เองแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณหมอที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นคุณหมอที่อยู่ในแขวงบริคำไซด้วยหรือเปล่าแต่ผมเห็นคลิปแล้วเนี่ยท่านน่ารักมากๆ มันเป็นความดีใจอ่ะมันเป็นความที่ปลดปล่อยอารมณ์ออกมาเลยอ่ะคุณลองนึกดูว่าคุณหมอแต่ละท่านนะฮะ เขาต้องดูแลผู้ป่วยแหละเขาจะต้องอยู่เวรบางครั้งเนี่ยตลอด24ชั่วโมงอาจจะไม่ได้กลับบ้าน แล้วเขาก็ต้องพะวงว่าเมื่อไหร่จะหายแล้วจะทำยังไงว่าจะเอาแต่ละคนที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยกลับคืนมาให้ได้ปกติที่สุดและที่สำคัญต้องไม่เสียชีวิตด้วยมีคุณหมอท่านหนึ่งที่เป็นแฟนเพจนะครับแล้วก็เขียนมาหาช่องเรานะครับแล้วบอกว่าท่านเนี่ยต้องเข้าเวรเพื่อที่เข้าไปรักษาผู้ป่วยเนี่ย เป็นเวลา14วัน พอเสร็จ14วันแล้วเนี่ย คุณหมอแต่ละท่านเนี่ยก็ต้องมากักตัวอีก14วันนะครับก่อนที่จะกลับไปที่บ้านได้เพราะฉะนั้นใน1เดือนเนี่ยคุณหมอแต่ละท่านเนี่ยต้องดูแลผู้ป่วย14วันและอีก14วันนะคุณหมอก็ต้องกักตัวนี่แหละครับมันเป็นระบบระเบียบและเป็นสิ่งที่เขาพยายามที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับมาได้ดีที่สุดและขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ต้องทำให้ที่บ้านของเขาเนี่ยปลอดภัยด้วย และเหนือสิ่งอื่นใด ท่านแต่ละคนเนี่ยที่ดูแลผู้ป่วยแล้วเนี่ยท่านต้องกระวนกระวายที่อยู่ในสถานที่กักกันอีก14วันเพื่อที่จะกลับไปบ้านไปหาพ่อแม่ไปหาคนที่รักนะฮะแล้วเราล่ะครับที่เป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยอะไรพวกท่านได้บ้างอย่าเพิ่มภาระให้กับคุณหมออย่าเพิ่มผู้ป่วยที่มากขึ้นเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราสามารถช่วยพวกท่านได้แล้วครับ และณวันนี้เขาก็ได้ทำนะฮะแล้วก็วันนี้เขาก็ไม่มีผู้ป่วยในสถานที่กักกันหรือในที่โรงหมอของเขาแล้วเนี่ย ไม่มีอีกแล้ว แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายและมันเป็นวันนี้ที่คนป่วยคนสุดท้ายเนี่ยได้ออกจากโรงหมอการที่แต่ละวันไม่ได้เจอพ่อเจอแม่เจอญาติพี่น้องนะฮะได้แต่ดูแลผู้ป่วยเนี่ยเขาก็คงรู้สึกดีใจนะฮะอันนี้ก็คงต้องส่งกำลังใจแล้วก็ขอชื่นชมแล้วก็ มันเป็นภาพที่น่ารักมากๆนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็มาเห็นของไทยเหมือนกันของไทยเองเนี่ยก็ยังมีผู้ป่วยอยู่ในตามโรงพยาบาลหรือต่างจังหวัดหรือโรงหมอเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่คุณหมอเองเนี่ยเขาก็ออกมาให้กำลังใจครับออกมากันให้กำลังใจกับทุกๆคนนะขณะเดียวกันเขาให้กำลังใจกับตัวเขาเองด้วยว่าให้เราอ่ะอย่าเครียดแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนะ
มานั่งคิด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 ข่าวโควิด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 ไปไหนก็เที่ยวติดติด Oh I guess my shit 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 เคสมันเพิ่มวิบวับวิบวับแรงเหมือนลมจะจับเยอะจนหมอปวดขมับอย่าไปไหนมาขอร้องนิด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  ไปไหนไปแน่ and wash your hands
อันนี้มาจากเพจดร.แป๊กกี้นะครับก็คือหมามีหมอเด็กนะฮะ
มานั่งคิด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 
ท่านเป็นคุณหมอเป็นแพทย์หญิงอยู่ที่จังหวัดศรีราชานะครับโรงพยาบาลพญาไทฮะท่านเต้นประกอบเพลงนะฮะแล้วท่านก็ส่งมาในคลิปแล้วก็ส่งมาให้พวกเราว่า สู้ๆไปด้วยกันเนาะอย่าเครียดแล้วก็ตัวท่านเองจริงๆแล้วท่านต้องรับบทบาทในการดูแลผู้ป่วยค่อนข้างเยอะขนาดไหนท่านเองยังส่งกำลังใจมาให้เราเลยอะผู้ที่อยู่ข้างนอกอะบอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกมันกำลังจะดีขึ้น อันเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าเห็นแล้วผมต้องรีบทำคลิปนี้เลยอะต้องรีบออกมาแชร์กันเลยอะ กำลังใจสำคัญที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ภาวะจะเป็นยังไงก็แล้วแต่กำลังใจสำคัญที่สุดครับเรามีความหวังครับว่ามันจะต้องดีขึ้นวัคซีนมันกำลังจะมาแล้วขอให้พวกเราเนี่ยช่วยกันปกป้องไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนั่นคือการที่เราจะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับเว้นระยะห่างอย่าซุ่มแซวนะอย่ามีจัดกันปาร์ตี้นะฮะวันก่อนผมก็เห็นว่ามีการแบบสุมหัวกันเล่นการพนันนะฮะแล้วก็จับได้นะฮะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยเพราะว่าเวลามันติดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะเอาโรคเนี้ยกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปติดเชื้อกันอยู่ที่บ้านนะฮะซึ่งมันมีเคสอย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการที่เข้าออกตามด่านนะครับอยากให้เข้าออกมาอย่างถูกต้องนะฮะเข้าไปกักตัว14วันครับขอให้คุณนะปลอดภัยและขณะเดียวกันคุณกลับไปบ้าน ทุกท่านที่อยู่ที่บ้านก็จะปลอดภัยและเหนือสิ่งอื่นใดประเทศนั้นๆที่เราเป็นเจ้าของอยู่ที่เราอาศัยอยู่ก็จะปลอดภัยไปด้วยนะฮะ
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชาชัดชะดาชาชัดชะดาชัดชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together
คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับข่าวดีมีทุกวันเลยครับข่าวน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยอยากให้มีทุกวันเลยอะ
ชาชาดาชาชา ไทยลาว together.